หน่วยอวัยวะและการดูแลรักษา เรื่องหูและการได้ยิน
ตาเรามีไว้ดู หูเรามีไว้ฟัง คุณครูท่านสอนท่านสั่งจงตั้งใจฟังจงตั้งใจดู สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ Kruneeก็จะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับอวัยวะและการดูแลรักษานะคะ ซึ่งวันนี้ก็จะพามาเรียนรู้เกี่ยวกับหูนั่นเองค่ะ เด็กๆสังเกตใบหูของตัวเองนะคะ เดินไปที่หน้ากระจก หรือจะให้คนที่นั่งข้างๆนะคะ ลูกไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายหรือว่าพี่ก็ได้นะคะ ขอสังเกตใบหูนะคะพร้อมหรือยังคะ ดูใบหูนะคะลูก หูของเรามีกี่ข้างคะ มีทั้งหมดสองข้างนะคะ คือข้างซ้ายแล้วก็ข้างขวานะคะ หูของเราจะอยู่ด้านข้างของใบหน้าของเรานั่นเองอ่า มาดูหูกันดีกว่าค่ะ ว่ามีรูปร่างลักษณะเป็นอย่างไร
สำหรับวันนี้นะคะ Kruneeก็จะให้เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับหูชั้นนอกนะคะ ซึ่งประกอบไปด้วยใบหู รูหู และก็เยื่อแก้วหูนะคะ
อ่าหูของเรานะคะลูกก็จะมีโครงสร้างอยู่สามส่วนนะคะ ก็คือหูชั้นนอก หูชั้นกลาง แล้วก็หูชั้นในนะคะอ่า หูของเราจะมีกระดูกอ่อนนะคะ สามารถพับได้งอได้นะคะอ่าจับได้ยืดได้ แต่พอเราปล่อยมือปุ๊บมันก็จะคงสภาพเดิม หูของแต่ละคนนะคะจะไม่เหมือนกัน หูบางคนจะกางออกมาใหญ่มาก หูบางคนจะ ยาว หูบางคนจะเล็กนะคะ บางคนก็จะมีติ่งหูที่ยื่นออกมายาว ซึ่งลักษณะเหล่านี้ก็จะเป็น ตามกรรมพันธุ์ของพ่อแม่นะคะ พ่อแม่มีลักษณะใบหูเป็นอย่างไร ลูกก็จะมีลักษณะใบหูที่คล้ายพ่อแม่นะคะ หูมีหน้าที่ทำอะไร อ้าว หลายๆคนคงรู้แล้วนะคะว่าหูมีหน้าที่ ได้ยินเสียงรับฟังเสียงนั่นเองนะคะ เขาจะรับคลื่นเสียง แล้วก็ส่งกระแสเสียงกระแสประสาทเนี่ยส่งไปยังสมองนะคะ ทำให้เรารับรู้ได้ยินเสียงต่างๆ เช่น เสียงพูด เสียงโทรศัพท์นะคะ เสียงเพลง เสียงดนตรีนะคะ นอกจากนี้นะคะ เขายังทำหน้าที่เกี่ยวกับ การทรงตัว การเดิน การยืน การวิ่งนะคะ พวกนี้จะเป็นเกี่ยวกับการทรงตัวทั้งนั้นเลยนะคะ เขามีหน้าที่สองอย่างนะคะ คือการ ได้ยินเสียง แล้วก็การทรงตัวนะคะ Kruneeอยากรู้จังเลยค่ะว่า เราจะมีวิธีการดูแลรักษาหูของเราอย่างไรอ่าอันดับแรกเลยนะคะ เรา จะนำสำลี ผ้าขนหนูเล็กๆนะคะ มาชุบน้ำหมาดๆแล้วก็จะมาเช็ดทำความสะอาดใบหู สองนะคะ เราจะไม่นำ cotton bud เสียบเข้าไปแคะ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  ขี้หูของเรานะคะ เพราะว่าจาก ต่อจากรูหูของเรามันจะเป็นเยื่อแก้วหูนะคะ ถ้า cotton bud ไปกระทบหรือไปโดน เขาจะทำให้เยื่อหูเนี่ยทะลุนะคะทำให้หูดับไม่ได้ยินเสียงเลยนะคะ เป็นอันตรายมาก ข้อสามนะคะ เด็กๆอย่าฟังเพลงหรือเปิดเพลงเสียงดังค่ะ เสียงดังกระหึ่มเลยทำให้หูของเราเนี่ยปวดหูอื้อนะคะ แล้วก็จะทำให้หูหนวกนะคะลูกอ่าอีกอย่างหนึ่งอย่านำลูกปัดหรือไม้แหลมๆเข้าไปแคะไปแย่หูเล่นนะคะ เพราะว่าลูกปัดก็จะเข้าไปติดในรูหู ไม้แหลมๆก็จะเข้าไปเสียบแก้วหูทำให้เกิดอันตรายได้อ่านอกจากนี้นะคะอ่าคนที่ใส่สายหูฟังนะคะอ่าที่ต่อกับมือถือนะคะ ใช้เป็นเวลาระยะนานๆเนี่ยนะเวลานานๆเนี่ยนะคะ ก็จะทำให้หูเนี่ยอื้อปวดหูนะคะ เด็กๆก็ไม่ควรที่จะ ทำแบบนั้นนะคะ เพราะว่ามันอันตรายมาก อ่ะนอกจากนี้นะคะ เราควรดูแลรักษาหู มือสกปรกมีอาหารติดเอามาจับหูแคะหู เวลาเราไปนอนปุ๊บมดได้กินอาหารมดก็จะเดินไต่เข้ามาในหูของเรา เข้าไปในรูหูนี่โอ้โหมดมันจะไต่เข้าไปเรื่อยๆนะคะ แล้วมันก็จะกัดด้วยทำให้เยื่อแก้วหูของเราเนี่ยอักเสบหรือ ปวดมากนั่นเองนะคะ ต้องรีบไปหาคุณหมอเลยอ่ะ วิธีการง่ายๆ วิธีการดูแลรักษาหูสามข้อง่ายๆทำได้ไหมคะลูกหนึ่งอะไรนะ อ่าเก่งมากค่ะ ใช้ผ้าหรือสำลีชุบน้ำเช็ดหูสองไม่ใช้ไม่ใช้ cotton bud แหย่หูหรือแคะหูนะคะสาม อ่าไม่ฟังเพลงหรือเปิดเปิดเพลงเสียงดังนั่นเองนะคะอ่ะเป็นไงคะทำได้ไหมคะลูก เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเด็กๆ See you again ค่ะ บ๊ายบาย.